เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง2กองกำกับการ7กองบังคับการตำรวจทางหลวงนำกำลังจับกุมนายสายันปราบเขตหรืออูดอายุ 47 ปีและนายทัศนัยอ่อนชื่นจิตหรือพีทอายุ 31 ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 9,090 เม็ดรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าสีเทา1คัน ก่อนจับกุมขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงได้ตั้งจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมบนทางหลวง 403 ช่วงพื้นที่ตำบลนาท่ามใต้อำเภอเมืองจังหวัดตรังกระทั่งพบรถกระบะขับเข้ามาในลักษณะมีพิรุธจึงได้ขอตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 9,090 เม็ดซุกซ่อนไว้ใต้เบาะนั่งคนขับ สอบสวนนายสายันรับว่ามีคนจ้างให้ไปรับยาบ้าจากจังหวัดพัทลุงเพื่อไปส่งในพื้นที่จังหวัดตรังแต่มาถูกจับกุมเสียก่อน เบื้องต้นจึงแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภท1เม็ดแอมเฟตามีนยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนก่อนคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองเต็งจังหวัดตรังดำเนินคดีต่อไป มีรายงานด้วยว่านายสายันหรืออดีต10ตำรวจโทสายันเคยเป็นตำรวจชุดการข่าวของตำรวจตระเวนชายแดนก่อนจะถูกจับกุมคดีค้ายาเสพติดจนถูกให้ออกจากราชการและถูกจำคุกประมาณ10 ปีเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นานก่อนจะมาถูกจับกุมซ้ำอีก